เดือดไม่จบ จั๊กจั่นฟาดกลางไอจีโพสต์นี้สื่อถึงใคร ตอนแรกดูเหมือนว่าประเด็นดราม่าจะจบลงแล้ว แต่ล่าสุดนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณศุข กับอาบี อดีตผู้จัดการส่วนตัวยังคงมีเรื่องเกี่ยวพันกันไม่จบไม่สิ้น โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวจั๊กจั่นเธอได้โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่ไอจีว่า ด้วยที่ผ่านมาทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจั่นไปแอบอ้าง เพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจน จั่นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าจั่นกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อใดๆต่อกัน ไม่มีการเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าในแง่มุมไหน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้างเกี่ยวกับจั่นไม่ว่าเรื่องใด จึงขอชี้แจงไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ค่ะ นอกจากนี้จั๊กจั่นยังได้เขียนข้อความไว้อีกว่า เจออีกแล้ว คุณต้องหยุดได้แล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นประเด็นอะไร แต่ขอให้สาวจั๊กจั่นผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยนะคะ